มยเลมือ่อพาจุเจ้าไปเก็บหักหักน่อไปเก็บนอ่อยักมังเอ็ดอแกงน่อไม้กินแซ่บแซ่บน้ำเดียวจุเจ้าเอมาเบิ้งน้ำเดียวว่าแกงนอก่องใบบานเจ้าเอ็ดคือแกงนอก่องใบบานคอยบอกนี่เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บมื่อนีนกิมาทาโซผิวสู้แดดกับโลชั่นผิวขาวสาวเมืองหลวงเบิรงดูสสำแดดท่อ,อนี่นะเพราะว่ามีกันแดดอีกขาไวคุณซีฟอีจุเจ้านี่นะทาคนออนแดดแล้วก,ก็ทาคอนออกไปนอเด้ออจะไปก,นก,กันเลยก็ทากคอนโลชั่นนี่นะมันจังกัวดำมันจังกัวกาดอี่ทาเข้าไปเลยนี่รู้สึกเจอ้อนคอมเมนต์เลยคอมเมนต์ไว้เลยนีกทาเซอร์ แท้แน่นอนจุดเจอวัยรุ่นแล้วกับผู้เฒ่าอี <c oughs> ไปท้าสู้แดดวันนี้จะไปเก็บนอจะไปเก็บนออีกแกงนอตมบังหูงน,นี่นะก่อนอื่นเขาต้องได้ไปซอ,อมนอไหมก่อนจะเจ้าเอ้ยจะพาไปเบิ้ลนอไหมเด้อยูพาจะเจ้าไปซ่อกนอไห้ยอยู่ค่อ,อยเหเฮือกนอไหมเฮือกคอยมันออกงามงามเจ้า่อยจะพามาเบิ้งเด้อนี่เขาก็เข้าไปที่ปากโอยเลยเขาเห็นแล้วหนอไหมของเขานี่นจะเอาเบิ้เจะเาเบิ้ง น่อม้บ้านค่อยมันออกอยู่น้ำกอโกยน่อม้บ้านเจ้าจะออน้ำกอเพื่อกระยาแต่ว่าบ้านค่อยน่อออน้ำกอโกยหน่อม้วิเศษกินละงามเลยนี่นะเสื้อจู่เจ้าเรามาเบิงอยู่เงินค่อยเบิงบักหลายๆน่อม้อยู่กอโกยบ้านค่อยอวบอิ่มจังไม่เป็นตาแซ่แระเฮาก็จะมาสาะผักไปเสื้อแกงนาไปย่างมาเขาเห็นผักบวบแบบนี้นะอยู่น้ำต้นหอมอีตู่จู่เจ้าเงินค่อยเป็นอุดมสมบูรณ์อีกน่นนึงมันผักขยงอยู่มันเป็นปุ้มพุดนะจู่เจ้าบัวท่ามันอันมาไม่ได้เป็นปุ้มอันผักขย จะเมันมีมดส่วนพันแนวเป็นตัวนี้แหละข้อยละคนมันนะซ้อได้บทส่วนพันและค่อยกบมาเก็บเห็ดบ้านคอยเป็นปู่แล้วมันออกเป็นแพกตัวน,นี้เลยจ้าเด,ด้อสก้องต้นไม้แล้วมันออกเป็นแพกตัวน,นี้เลยวัตถุดิบเจ็ดแกงน,น่อไม้ของเขาก็ได้ครบเป็นที่เหี่ยมห้อยแล้วจ้าววันนี้เขาจิมานเปาะน่อ,นอไม้กันได้วบบน,นี้นะถึงว่าค่อยจิบงามแต่คอยกระเปาะน่อ,นอก็เป็นจ้าเอ้ยนึ่งเข้ากับเป็นเอ็นกินนี่เป็นมืดแต่ถ้าบอแซ่บจากแนวผัดวาเปาะไปเปาะมาก็เรียบห้อยมาซอยต้อเบิงจะทาเปาะหน่อไม้กับซอยน่อนี่จ้าก็ูวกผฮ เซียนนะเป็นคนงามที่ดุมันอจุ๊ดเป็นมือเป็นมือนี่ค่อยบ่อยพิเลรค่อยเสาะแต่แนวจียงานการสร้างหรือกอบเอ็ดนอนทุกมื้อทุกเวรนี่แหละมื้อนึ่งนี่แล้วแม่นค่อยนอนไปซาวซีสมอพอเขาเปาะหน่อไม้แล้วแล้วเขาจะเอาหน่อไม้มาล้างก่อนเพื่อความสะอาดสิดงเด็ดที่แท้นสกปรกจีตายค่อยทำท่าถ่ายวีดีโอซื่อๆให้ท่าท่าล้างอ่ะนาบะเหยาะซื่อเขาจะไปต้มหน่อมไม้จนเห้มันจืดผูและจะเอามาต้มแล้วก็เสิร์ฟแป้งหนอนน่อนึ่งใหามันจืดไว้ lập nhà bỏ แหละวันนี้ไม่ยากจะกินแกงหน่อไม้นาจุเจ้าได้แต่งกินแบบพิธีพิถัถนตั้งเจอน้อยนึงแล้วเขาก็ได้โซสเตปซอยเฮ้ยซ่อมเหตุที่เราไปเก็บได้จากต้นไม้เมื่อกี้ผ่าว่าซ่อมไปเมื่อคลิปค่อยบอกมีประโยชน์แบนหรือซ่อมไปให้ทำท่าคือซื้อที่แท่นเด็ดเอาแตมันเด็ดยอดบวกที่เราได้จากต้นเบอร์อีตูซ่อมไปซ่อมมาไม่ยากว่าแก้โพดกินบดได้บัดเซเดียแล้วอุตส่ามันเท่อเดียวเมื่อซื้อหลืจุเจ้าฮ่าผมมีคนจืดค่อยไดก็จืดซื้อเลยก็เลยเป็นกระเจ้าเห็นค่อยหลือมหมว้าน้ำค่อยเป็น ติดตามค่อยอยู่ตลอดตลอดลมไปลมมาแล้วมาถามค่อยซื้อพีเลือมไปสอคอยกังงงเติบนึงว่าเออจะเป็น fc เัาแทบบ่นจิจะติดตามเัาแท้บบุนั่นละว่า,า,าติดตามค่อยอยู่ว่า,าเอ็ดไปเอ็ดมาบโมโหซื้อค่อยบ่นิมือนั่นค่อยออกไปลีนมีไอ้นึงทักค่อยอน้องเป็นผู้อันเอ็ดคลิปสาวเสียงของลงติ๊กต็อกกันเด้งนน้องนี่พูดดังๆอยู่ติ๊กต็อกกันเด้งน้องไปสิค่อยก็ยิ้มน้อยยิ้มเหยื่อนิ้มจุดปะแห้งหูเลสุดท้ายมาส่วนค่อยตามเจาะแล้ว่าเอาน้องดาวมัดน้องดาวค่อยละอยากมีจะเอากลับแต่น่ะฟาดเข้าานนนนนออโดดปปัตติิิมคคคยททุุกกลล อยู่แล้วก็มาเอิญค่อยมาน้องดาวน้องดาวเลยอีกค่อยซื้อน้ำทิพย์อยู่่แล้วมาเอิญน้องดาวแต่อย่างับเพื่อจักทเดีหน่อมาเข้าเรื่องแต่งกินคือเก้าเนี่ยก็จะิมาย่องยานางแล้วได้หน่นะย่องยนนางเพามันเป็นน้ำสีเขียวจุดเจ้าเคยดาวเผื่อว่าโอ้ยห้าย่องเนนางเอ้ยอันห้าย่องยานางนี่แม่นนะเจ้าฮูบอมเป็นคำดาวของคนแข็งเลยก็ได้หินคนนั้นเวียงจันนี่แหละด้อีห้าย่องยนนางเอ้ยค่อยก็เลยสงสัยว่าอีห้าย่องยานางนี่มันผิดเพลือซัวเฮ็ยบอกเลยว่ามันเป็นเพลือนะก็เลยเข้าเจอ ขนาดนั้นต้มสต็กแก๊สเล<ป>้ทำท่ามาดังไฟซื่อเพอมันได้คิดว่าเออมันเดอ้อดังไฟก็เป็นเดอ้อตอนนี้หน่อของเขาได้จืดเป็นที่เหี่ยมหอยแล้วเกียมจะเอาไปต้มอีกวันนึงได้วันนี้นะมาล้างน้ำก่อนจะเจ้า<ด>ล้างน,ำงน้ำหน่อเขาจืดเป็นที่เหี่ยมหอยคักแน่แล้วกักัดซีนไปพร้อมจืดบอรหรือบดจืดคขบาบ่จืดแตวก็ต้ม,ม,เ,ตมเมื่อสินะแต่หน่อเขาได้มาวันนี้เป็นปมันปุน๋ยจะนำกอโกยมันก็เลยบกฟาดบกขมห้งว่าสิาสม,สมาเยอะซึ่งันนี้เขาก็จะมาเกียมเครื่องต้มเครื่องแกง น้ำย่านางลงไปสลืมตองเลยเด้อซีรัลมันได้กินกากน้ำย่านางแด้วอันนี้บ่แม่นสูตรตายโตเด้ออันนี้เป็นสูตรคอดสูตรแบบสูตรฟรีสไตล์แต่งกินในสบับองคอยบ่ถือคือจุดเจ้าเอ็ดกระยามันพอคอยกินบ่แม่นจุดเจ้ากินผัดว่าเสิร์น้ำย่านางแล้วเขาก็นกิมาเสิร์นเกลือก่อนนิดนึงเนาะเ้าเสิร์นเขาบอกเขาเบื่อเออเหมือนฟูดแล้วจะเอามาเสิร์นก็ไ่ได้มาต้มสเตาถ่านที่แด้อเอ็ดทั้งทานเสียล้านะแล้วก็ไปต้มสเตาแก๊สคือเก่าบ่กกันความมาจองของใครนไปเที่ยวเพราะเอขาววเเเบืือออ้้้้้แแลดมมมันนขขขคีูด เบื่อเสิรขากระแดเสืรมักเค็มแล้วเสร์หลายมักจืดแล้วเสน้อฟไต่ค่อยมักพอดีค่อยก็เลยเสิร์ไปจองนึ่งรองเขาก็พักรวมมิ่ว่าเขาไปเก็บมาหนะเสร์แล้วก็ต้มาหมนในนี้เลยว่าเสิร์พักหลายสำหรับเลยแห้งแซบแห้งนวลไปต้มมาคนไปคนมาให้มันฟูถุลจ้าวแล้วเขาก็แล้วไปที่เหยี่ยมหอยนี่แกงนมไม้จืนซีนหมูสามซัดแล้วก็ตำหุ่งจจ้าเอ้ยบอกเลยว่าแซบคำที่หนึ่งติดเจอคำต่อไปติดคอมาเด้อกินข้าวนเดียวกันวันนี้นะ ลุยแดดลุยฝนกันจะได้กินข้าวจ้าเลย <c oughs> แกงกินแต่ตอน5โมงตอยตั้งแต่ตอน3โมง6โมงแรง7โมงแรงจะได้กินข้าวตับหมูแทบจะจืดๆหัวดีเพราะว่าจะเป็นหัวไหล่ที่เด็ดของเฮาก็คือแกงบะหมี่จะกินดูแล้วแกงัะไรนี่นะ พมเมนูการเฮ็ดอาหารของเฮาในมื้อนี้ก็จบเป็นเทียมทุเจ้าบ่ต้องงงว่าจืนซีนกับตําหุ่งมาแต่กะเลยค่อยเฮ็ดจืนซีนกับตําหุห่งแดีเดี๋ยวคลิปหน้าเขาจะมาเพิ่มมาเพิ่มไม่ยาสิไม่ยาเอ้แซ่บกินคำนี้ขึ้นใจกินคำต่อไปขึ้นสวรรค์อีแม่วะ่า <c ười> ลมส่วนเพิ่นเว้าเพิ่นกินคลิปไม่ยากกับรูปเพอฮั่นโอ้เพิ่นได้ FC บักได้หลายเด้อเด้อไม่ยาค่อยหนห็นว่าเจอดีเสร็จคลิปแกงหน่อไม้ก็จบเท่านี้แหละเจ้าจเ้าคลิปต่อไปเฮาสิพาเจ้าเจ้ามาเบิ่งตําหนองเป็น EP 2ซะเพราะว่าคลิปาวโพด มาหุ่งกับจืนซีนเะนะ <Okay. S 1> เอามาเซอร์คลิปเดียวแล้วยันจุดเจ้าเบื่อเพราะว่ามันโดนโดนโดนฮาเบิร์อพีพีสองเด้อจุดเจ้าเด้อบายบายจุจยจ๊บจุบ๊บหมวกหมว